เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight กันด้วย วันนี้ผมจะมาจูฆาตกรแล้วก็จะตีลังกาโชว์อ่ะ เฮ้ย ทุกคนดูนะ ว้าวเฮ้ย อย่างเท่เลย อะไรกันนะครับเนี่ย ถ้าเรา อุ๊ย ผีเดอเลดผีเดอเลดเฮ้ย แย่แล้ว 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 พามาไปก่อนเลยครับพามาไปก่อนเลยหนึ่ง step หนึ่ง step หนึ่ง step ตีอะไรกันครับ ตีอะไรกันครับ เฮ้ย เราตีลังกาได้ว่ะ ดูดิ ดูดิ ปุ๊บปุ๊บดูดิ เท่เกิน มันอยู่ตรงนี้แล้วเว้ย เดี๋ยวเราจะล่อฆาตกรมาก่อนเว้ย การที่เราตีลังกาได้เนี่ย มันคือการลง mod นะครับ ส่วนใครที่อยากทำเนี่ย ก็ต้องไปหาวิธีตีลังกากันเอาเอง เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะโดนแบนไง ผมก็เลยไม่แนะนำสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมไม่สนใจ ผมไม่สนใจ อุ้ยเครื่องยังล็อกอยู่เลย แต่ว่าเครื่องนี้ได้อยู่ เครื่องนี้ได้อยู่ เครื่องนี้ได้อยู่ เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว โอ้ฆาตกรมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเนี้ย คือมันเป็นตัว meta เลยเว้ย ตัว wind walk เนี่ย ตัวที่โหด ตัวที่ทุกคนชื่นชอบในแผ่นนี้ ผมกำลังปั่นไฟอยู่ ผมช่วยเพื่อน ผมช่วยเพื่อน แล้วก็ชุดที่ผมใส่เนี่ย เป็นชุดที่แบบลง mod เหมือนกันนะครับ เห็นปะมันจะเป็นชุดแบบอย่างเท่อะมาจากเรื่องอะไรวะ ที่มีไมเคิลอะเรื่องฮาโลวีน เฮ้ย ตายยาก ฆาตกรมันตีรัวๆเลยทุกคน มันตีแบบตี โอ้โห มันตีแบบตียับยับกดตีแบบกดตีรัวๆ ผมโดนกระทืบเครื่องตรงนี้แน่เลย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว มันเห็นแล้วอะผมต้องไป ผมต้องไป บังน่าจะหลุดนะเนี่ย ไกลอยู่นะน่ะ ไกลอยู่นะ โอ้ชิตทำไมไม่ทัน โอ้โห มันลากมาไกลมากเลยนะเว้ย แบบไกลสุดขอบโลกตรงนั้นน่ะ เฮ้ย กูโดน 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 ฮิวก่อน ฮิวก่อน ใจเย็น ใจเย็น ผีไปไหนแล้ววะ เราฮิวมา แป๊บเดียว แป๊บเดียว ผีมันลากไปแบบไกลอยู่นะ เสร็จแล้ว กล่องพยาบาลนี่คือแบบ เหมือนผมได้ยินเสียงมันว่ะ เครื่องปั่นไฟหมดแล้วมั้งน่ะ มันเฝ้าอะดิ จีหอยมัน จีหอยมัน สวย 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 โอ้โห แทงไปก่อนหนึ่ง step แทงไปก่อนหนึ่ง step กูเจ็บ กูเจ็บเลย กูเจ็บเลย มันจะตามใครกันเนี่ย ทีเนี้ย ตามคอเด็ดเหรอ แต่คอเด็ดมีแทงหลัง ต้องรีบปั่นก่อนทุกคน ต้องรีบปั่นแล้ว ยังไงเพื่อนก็มีแทงหลังอ่ะ ดูดิ ว้าว อย่างเท่อะครับน้องๆ ว้าว มันเป็นแทนการกวักมือนะที่ผมใช้เนี่ย มันจะทำการกระโดดตีลังกา back flip ว่ะ กระโดดกลับหลังอย่างเท่ ฆาตกรน่าจะไล่ล่าคอเด็ดแต่คอเด็ด มีแดงหลังอะดิประเด็นอะแต่ไม่รู้ใกล้หมดหรือยังนะ มันนานแล้วเนี่ย เราปั่นไปก่อนเราปั่นไปก่อน ด่านนี้ค่อนข้างที่จะ งงนิดหน่อยนะมันไม่ใช่ด่านหลักครับ แล้วแต่ดวงเลยว่าจะวิ่งไปเจอไม้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนวิ่งมาเราก็ไม่ต้องถอยเราโดนตีแทนได้เราก็ปั่นไปเลยอย่างเงี้ยก็ปั่นไปเลย มันจะได้เปลี่ยนตัวไง เราก็ปั่นไปเลยชิวๆชิวๆเสียงน่าจะอยู่แถวนี้ว่ะ ฆาตกรหายตัวบ่อยเกินอย่างนี้บัตรลัดไม่ขึ้นนะเนี่ย ฆาตกรวินวอล์กล้ม อันนี้คือแดงหลังน่าจะหมดแล้วครับนานละ ฝั่งนี้ไม่มีคนปั่นเลยเหรอ โหเครื่องมันอยู่ใกล้กันด้วยดิประเด็น เครื่องสีเหลืองนั้นคือวางระเบิดเอาไว้ มันมาหาทางผมเลย ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ฆาตกรมันจะมาเอ้ามันกลับไปแล้วนี่โอ้โหเล่นแบบรัดกุมอยู่นะ อย่างนี้ต้องได้ใช้แทงหลังแล้วครับต้องได้ใช้แทงหลังแล้ว ฆาตกรไม่ไล่ล่าเราเลยต้องแทงหลังแล้วนะ คือจะซ้ำตัวเดียวให้ตายอ่ะเล่นแบบรัดกุมจัดจัด แทงหลังแทงหลังต่อไปต้องไปสับแล้วผมว่า หลังจากแทงหลังลงมาเนี่ย น่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน น่าจะมีลุกเอง มันจะอุ้มหรือเปล่ามันจะอุ้มหรือเปล่าแทงหลังเด้อแทงหลังเด้อ เครื่องปั่นไฟเหลือ2มันไม่ตีว่ะมันจะเอาคอเด็ดเฮ้ยเฮ้ยถามจริงถามจริง มันจะเอาเลยมันจะเอาเลยมันจะเอาเลยจะเอาเลยจะเอาเลยเนี่ยจะเอาเลยเนี่ย ตีชั้นสี่ถ้ามันจำเป็นตีชั้นสี่ถ้ามันจำเป็น เอาว่ะมาไล่ผมแล้วมาไล่ผมแล้วโอ้โหไม้ล่ะ เฮ้ยตายยากไม่โดนอ่ะดิไม่โดนอ่ะดิ เฮ้ยเอา ไปหาคอเด็ดแล้วอ่ะ ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งทีโอ้ อะไรมันจะเท่ขนาดนี้แล้วน้องเชอริว เขาแบบมาไล่แค่แป๊บเดียวเองอะ อย่างนี้ถ้าคอเด็ดล้มก็คือตายแล้วครับผมต้องเร่งปั่นแล้วฝั่งนี้มีเครื่องปะวะ แป๊บนึงนะ เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอ เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอปั่นล่อปั่นล่อปั่นล่อไม่สนไม่สนปั่นล่อเลยปั่นล่อเลย เกินไปเกินไปแบบนี้ก็เกินไป ขึ้นทันปะวะ ไปเร็ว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 โอ้โหรอบนี้แม่งตรึงว่ะตาตรึง ไม่มีโบโลแต่ก็ดึงอะครับ ไม่มีโบโลแต่ก็ดึงอะครับ โบโลอยู่ในใจ ต้องไปปั่นแล้วอะแทงหลังก่อนแทงหลังไปก่อนแทงหลังไปก่อนเล่นเดดบายต้องมี perk แทงหลังนะ เอ้าถามจริง ถามจริงเหอะถามจริงเชียว เล่นเดดบายแต่ไม่มี perk แทงหลังมันไม่ได้เล่นเดดบายแล้ว มันยืนเฝ้าอะดิครับ ผมยังไม่เคยโดนแขวนเลยนะผมโดนแขวนแทนเพื่อนได้แต่เครื่องมันไม่ได้ปั่นแล้วนี่ ฆาตกรแบบมันตีแบบเฮ้ยมันอยู่กับผมปะ มันวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วน่ะ แต่ผมไม่มี borrow time โดดไปหนึ่ง step ไม่มีไม้ที่ไม่มีที่ให้ไป เฮ้ยทำไมยังไม่ดึง ดึงก่อนดึงก่อนเจอมันเจอคอเด็ดแล้วครับคอเด็ดอีกรอบนึงตายแล้ว ต้องร่วมใจกันฮิวแล้วก็ไปบังวะ เครื่องปั่นไฟต้องปั่นบ้างนะต้องปั่นบ้างนะ ฆาตกรเอาเรื่องอยู่อุ้ยเชี่ยแตก ผมงงว่าเฟิงหมินนี่แบบไม่มีแทงหลังหรือว่ามี หรือว่าแทงว้าว แทงว้าว ผมยังไม่เคยโดนแขวนกับเมกอะ ปั่นไฟเร็วปั่นไฟ ทีมงานมันต้องคุณภาพถึงจะไม่มี Discord มันก็ต้องคุณภาพเหมือนกัน ผมไม่มีไฟฉายช่วยดิประเด็น แถวนี้มีปะวะไม้อะ ไม่ใช่ มีเครื่องปะ จีหอย เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะ ขั้นหน้าต่างไปหนึ่งที ทันปะน่ะทันอยู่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  จะอุ้มเมกไหม หลงหลงครับหลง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  โอเค ไม่เป็นไรพอได้ เดี๋ยวมันต้องวิ่งไปหาคอเดตตรงนั้นแน่เลยเว้ยผมรอดึง เลย ตรงนั้นมันมีเพื่อนคอยฮิวอยู่แล้ว ใต้ดินหรือเปล่า โหใต้ดินไปอีก ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก เคลียร์ไปละ คือเครื่องไม่ได้ปั่นเลยเว้ยตอนเนี้ย ต้องเปิดกุญแจแล้วเปล่า คอเดตฮิวแล้วโอ้โหนี่ safe สุดๆอะ safe แบบสุดๆเลย ผมว่าผมต้องปั่นแล้ววะแม่งเอ้ยไม่ได้ปั่นเลย ผมว่า ตรงนั้นอะไม้ มันตีหมวย <laughs> เฮ้ย เคี่ยนชั้นสิเคี่ยนชั้นสิ มันไม่ไล่สุดอะ ผมขอแยกไปปั่นก่อนดีกว่าดีเปล่าวะ แต่คนจู้ควรจะเป็นผมนะตอนเนี้ยเพราะว่าไม่โดนแขวนเลย ฆาตกรมันก็เอาเรื่องอยู่ ปั่นไฟ พับไม้เป็นหนึ่งสเต็ป มันไล่ใครวะ ไล่เฟิงหมินอย่างนี้ตายแล้วนะเว้ยรอบเนี้ย ผมปั่นล่อเลยให้มันตี เราจะไม่ยอมเสียทหารแม้แต่นายเดียวจะไม่เสียเด็ดขาด ไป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 สร้างรอยเท้าหลอกแล้วสร้างรอยเท้าหลอกแล้ว เอ้ามันอยู่ไหนมันอยู่นู่นหมวย เฮ้ยพับไม้ด้วยพับเพื่อบังให้อยู่ มันรีบพับเกินนะดิ มันรีบพับเกินนะดิบังหลัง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 ไปเลยบังหลังไปเลยบังหลังไปเลย โอ้โหเรียบร้อยสวยผมลุกเองผมลุกเองกระโดดลงขาดอขาดอ ได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะ คือแบบ โคตรคุณภาพตอนเนี้ย ตายแล้วนะ อุ้ย รอส่องไฟรอส่องไฟ ใช่ป่าวะหน้ามันติดกำแพงอ่ะหรือไฟฉายหมดไปแล้ว ตายอดีตต้องรีบปั่นแล้วเครื่องนี้จะทันปะเนี่ย ทันวะ ตรงนี้ไม้เหลือหรือเปล่ากูไปละกูไปละ เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมดึงไว้ให้เองไปเปิดไปเปิด ฆาตกรอยู่ไหนไม่รู้เว้ย นู่นนู่น นู่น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 นี่ไง พับไปเลยแล้วกัน เฮ้ยทำไมไม่กระโดดนะ ไม่เป็นไรเมกยังได้อยู่เมกยังเล่นได้อยู่เมกยังเล่นได้อยู่ แต่มันแทงไม่ได้แล้วดิ ไปดิไปดิไปกันไปกันไปบัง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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายยากทวนดูดิแอบตีลังกาวู้ แมตช์นี้แม่งโคตรสนุกเลยถึงจะแบบรอบนี้เราจะไม่ได้จุกนะมันแบบแทบจะไม่ได้เราเลยนะแต่มันก็แบบ ก็สนุกอยู่อะ โอ้โหฆาตกรกระทืบเร็ว เป็นยังไงครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ตีลังกาโชว์เท่าไหร่เลยก็สนุกดีครับเกมนี้ขอบคุณที่มารับชมแล้วก็ใครที่อยากจะลงมอสจริงๆก็ไปศึกษาเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะ มันเสี่ยงอาจจะโดนแบนได้บ๊ายบายครับ